สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็จะพาพี่ๆ มาอัปเดตบ้านสวนของฟางเนาะค่ะ ว่าตอนนี้มีหยังซะแน่ ไปเบิ่งกันค่ะ ขั้นแรกที่เข้ามาในประตูทางเข้าบ้านสวนของฟางเลยก็จะเห็นนี่ค่ะ นี่เลย ต้นนี้เลย บักหุ่ง แต่นู่นก็จะมีบักหุ่งอีกค่ะ นู่นกับบักหุ่งอีกค่ะ นู่นกับบักหุ่งอีกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้ของฟางค่ะ ดอกบานชื่นนะคะ นี่เลย ผีเสื้อกำลังตอมกันยกใหญ่เลย สวยมากค่ะ บักหุ่ง เห็นไหมค่ะ งามเนาะ <laughs> บ่มีไผชมดอก ชมเจ้าของเอง หมายถึงบักหุ่งงามเนาะค่ะ ฟางเพิ่งจะปลูกบักหุ่งเป็นหน่วยกับปีนี้ล่ะค่ะ ดกแฮงพร้อม ทุกเทื่อปลูกก็บ่ค่อยอยากจะเป็นหน่วยให้ค่ะ นี่อีกต้น ต้นน้อยๆ นี่ก็อย่าจะดูถูกเขานะคะ เขาก็มีหน่วยอยู่ แต่ว่าต้นใหญ่ๆ ฟางจะให้พี่ๆ เบิ่งนี่ เนี่ยค่ะ บ่ติดหน่วยเลยสักหน่วย ฟัน แกล้งฟันจนว่าแล้วก็แล้ว ตอกตะปูแล้วก็แล้วนะคะ เนี่ย ฮอยฟันเต็มต้นเลย <laughs> ฟางเป็นคนลงมือเองค่ะ ฟางบอกว่าถ้าบ่ติดหน่วยให้ฟาง ฟางสิตัดถิ่มแล้วนะ ฟางฟันจนแบบเต็มพูนขึ้นไปพูน ตอนนั้นฟางตอกตะปูแทบจะทุกต้นเลยนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าถ้าไอ้บักหุ่งบ่เป็นหน่วยให้ตอกตะปูแม่นบ่ค่ะ ฟางก็ตอกตะปูแทบจะทุกต้นเลย แล้วก็เป็นหน่วยให้ฟางเกือบทุกต้น มีอยู่สองต้นค่ะ ที่บ่เป็นหน่วยที่ปลูกอยู่นี่นะคะ นี่ก็คือต้นน้อยต้นนี้ที่บ่เป็นหน่วย แล้วก็ต้นใหญ่สูงต้นนี้ก็บ่เป็นหน่วยค่ะ เป็นเหมือนบักหุ่งสายค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นแปลงดอกบานชื่นของฟางที่ปลูกก่อนค่ะ ก็จะเห็นดอกก่อน เดี๋ยวแปลงนี้ถัดมาก็จะสวยมากๆค่ะ แต่แรกเนี่ยจะสวยกว่านี้ ถ้าฝนบ่ตกลงมาแฮงๆแล้ว เฮ็ดให้ต้นมันหัก ต้นมันล้มนะคะ มันก็เลยจะเป็น <laughs> วงๆแบบนี้ ทุกเทื่อจะเรียงงามนำกันบักคักเลยค่ะ เดี๋ยวฟางพาเบิ่งดอกบานชื่นไกลๆค่ะ นี่เลยค่ะ พี่ๆเคยเห็นดอกบานชื่นพันธุ์นี้บ่ค่ะ นี่เด้อ เคยเห็นดอกบานชื่นลายแบบนี้บ่คะ อันนี้ก็คือเป็นดอกบานชื่นเปปเปอร์มินต์ค่ะ แล้วผ่านมาตรงนี้แม่นบ่ค่ะ จะเห็นกลีบดอกแบบนี้บ่ค่ะ อันนี้คือบานชื่นแคนตัสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานชื่นกลีบซ้อนทั่วไปที่เฮาเห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะ กับอันกลีบบ่ซ้อนนะคะ กลีบเดียวก็จะมีให้เห็นบ่อยครั้ง แล้วผ่านมานี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นบานชื่นแฟนตาซีค่ะ นี่ ดอกเขาจะมีแถบสีๆออกมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ บานชื่นแฟนตาซี เปปเปอร์มินต์ค่ะ นี่ละค่ะ บานชื่นอัปเดตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาไปกันต่อค่ะ และนี่ก็จะมีชมจันทร์ค่ะ เห็นต้นชมจันทร์อยู่ต้นหนึ่งบ่ค่ะ นี่กระทกรกค่ะ เสาวรสนะคะ ไปเลย ผ่านมานี่ก็จะเป็นมะม่วง บ่ทันได้มีหน่วยดอกค่ะช่วงนี้ ปึ๊บปึ๊บ สวนฟางค่อนข้างจะรกนิดนึงนะคะ เบิ่งทางย่าง เห็นทางย่างบ่ค่ะ ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่ตกส้างได้เด้อค่ะ ต้องเหลียวเบิ่งกันดีๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งฟางนำเด้อ เพิ่นสิได้ยินแต่ชื่อเด้ <laughs> ฟางจะพาพี่ไปเก็บถั่วกันค่ะ เพราะว่ามื้อวานฟางก็บ่ได้เก็บนะคะ มื้อนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องมาเก็บแล้วล่ะ อู้ หลายอยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ หอยเต็มเลย หลายอยู่ค่ะ ก่อนจะไปเก็บถั่ว ฟางก็จะพาพี่ๆไปย่างเบิ่งอะไรเรื่อยเปื่อยไปอยู่แถวนี้นะคะ ฝรั่งกิมจูของฟางเหลือหนึ่งลูกค่ะ พอกินไป มันหน่วยดกค่ะ แล้วบัดทีนี้มันเฮ็ดให้ลูกน้อย เนี่ยมันคือพันธุ์แนวนี้เนาะ นี่เนาะ มันต้องห่อไว้ค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดยาแล้วหนอนมันเจาะ แมงมันเจาะแล้วเป็นหนอนค่ะ น่าจะแมลงวันทองหรืออะไรสักอย่างค่ะ นะคะ ลูกน้อยติดเดียว แก่แล้วล่ะค่ะ สีมันออกอ่อนๆ ละ กรอบหวานค่ะ แต่ว่าถ้าแปรงฟันมาใหม่ <laughs> อันนี้ต้นไผ่ที่เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ แตกอยู่สองกอ บ่ทันได้มีหน่อไม้ค่ะ ช่วงนั้นมีแล้วฟางก็ตัดกินไปแล้วจนพ่อด่าว่าบ่ให้ตัดแล้วเนาะค่ะ แล้วอยากเก็บกอไว้ให้มันแตกดีๆ ก่อนจักหน่อย เก็บไว้ก่อนค่ะ บางทีเอาครึ่งลูกเก็บไว้ก่อน อือหือ เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บบักถั่วกันค่ะ พี่ๆ เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ ถึงข้างสิบ่ได้ดูดีปานใดนะคะ พี่ๆ เห็นข้างบ่คะ พี่คิดว่าเป็นต้นอีหยังอันนี้ <laughs> ต้นอ้อย บ่ได้ไปหาไม้ไผ่เนาะค่ะ บัดนี้ตัดลำอ้อยเสียบอย่างเดียวเลยพ่อ พ่อเป็นคนเฮ็ดให้นะคะ ตัดลำอ้อยเสียบ เลิศแฮง เบิ่งบักถั่วฟางติล่ะค่ะ บ่ได้เก็บมื้อเดียว หนอนเจาะแล้ว แม่นบ่ เอาบ่แม่น ขี้หนอนซื่อๆ ค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะเนี่ย ฮู้ ธรรมดา นี่ อันนี้ฝักแบบอวบมาก พุ้น พี่เห็นห้อยอยู่หั่นบ่ค่ะ ไปขึ้นต้นข่อยบ่มีค้างก็ไปขึ้น ขึ้นแล้วก็เป็นหน่วย ดีแฮง เก็บก่อนค่ะ โอ้ เพลี้ยลงมาแล้วค่ะ เพลี้ยมาแล้ว ฟางอุตส่าห์ว่าบ่มีเพลี้ยเบิ่งแหน่ เพลี้ยมาหาแล้วค่ะ อู้ ต้นนั้นจนบวบแล้ว บ่เห็นนะคะ นี่ อันนี้ก็นิ่มแล้วค่ะ ว่าสมบูรณ์เลย ยุงลายหลายหลายค่ะ ช่วงนี้ หน้าฝนนะคะ ช่วงนี้ผู้ใดก็ปลูกถั่วค่ะ ขายบ่ได้ดอกค่ะ เก็บกินเอง นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ยังอ่อนอยู่ อันนี้มันก็สามารถเอาไว้ก่อนได้ค่ะ นี่ก็เอาไว้ก่อนได้ค่ะ อยู่เบิ่งแหน่ติล่ะ หลายบ่ หลายบักคักหนึ่งเนาะ ถือว่าหลาย ฟางก็ปลูกเป็นหน่วยดกอยู่ ว่าไป พ่อสิมาว่าฟางปลูกหน่วยบ่เป๊ะ บ่หน่วยบ่ดกบ่ได้เด้ ถั่วฝักยาวอยู่นะคะ เก็บ เก็บ เก็บกันค่ะ ว้าว ยุงลายตัวบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย เบิ่งแหน่ติล่ะค่ะ นี่ บ่ได้ หาลางอันกะลี้อยู่ แล้วก็เฮ็ดบ่เห็น ก็ถือว่าแก่ถิ่มไปซื่อๆ ได้บัดเทื่อนี้ บ่แม่นว่ารอบนี้ฟางก็สิได้ <laughs> เหลือมีในพันธุ์อีกตามเดิมแล้วบ่คะ รอบนี้ฟางอาจจะบ่เอาไว้โดนค่ะ ฟางอาจจะเก็บให้มันได้รุ่น ถ้าเริ่มเหลืองเริ่มหยังฟางก็จะโละเลย เพราะว่าเดี๋ยวฟางจะปลูกให้มันได้ช่วงที่แบบเกี่ยวข้าวพอดีนะคะ ก็จะได้มีถั่วกินอีกรอบนะคะ ซื้อเพิ่นช่วงนั้นน่ะแพงค่ะ แล้วก็ทีมงานฟางก็กินแต่บักหุ่งดีพร้อมแล้วบัดเทื่อนี้ เก็บถั่วกับฟางค่ะ เดี๋ยวฟางเก็บถั่วก่อนนะคะ หลายคักเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ ได้หลายบักคักเลยค่ะ กะต่าน้อยของฟางอยู่กับฟางมาตั้งแต่เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ กะต่าใบนี้นี่จะ 6 ปีแล้วนะคะ 5 ปี 6 ปีแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาไปเบิ่งแนวอื่นอีกนะคะ ไปค่ะ ผ่านตรงนี้ฟางก็อาจจะอัปเดตไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือแตงไทยนะคะ มีลูกอยู่ค่ะ พอให้จะเห็นอยู่นะคะ ว้าว ลูกนี้คือเหลืองอะล่ะ ลูกนี้เป็นสีเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้ว เดี๋ยวเก็บไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้นี่เดี๋ยวอาเทื่อลืมมาเบิ่งอีกก็สิเน่าถิ่มไปซื่อนะคะ ว้าย หนักอยู่ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปบ่มไว้แล้วก็ไปเฮ็ดของหวานกันค่ะ นี่เลย เราจะเห็นลูกอยู่น้อยๆ นี่แหละค่ะ มากันเบิ่งอีกนะคะ ถัดมานี่ทุกพื้นที่จะบ่มีที่ว่างค่ะ แตงกวาที่ฟางว่าไว้ว่าเป็นพันธุ์กะยังเหลืออยู่เหมือนเดิมค่ะ หน่วยใหญ่แต่อาจจะบ่ได้พาเบิ่งนะคะ มันอยู่ใต้ๆ นู่น ไปนู่นเห็นบ่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นมันนะคะ มันหวาน ตั้งแต่นี่ยาวไปจนถึงหุ่นไล่กานู่นค่ะ หุ่นนู่นเลย ก็จะเป็นมันที่ฟางเคยพาขุดไปเบิ่งแล้วล่ะค่ะ ขุดเสร็จมันก็เหน็บคืนได้เหมือนเดิม มันก็ติดเหมือนเดิมนะคะ ก็บ่ตายนะคะ เดี๋ยวบุญข้าวสากนี่ที่ว่ายามยา เดี๋ยวฟางจะต้องมาขุดให้ยายค่ะ เดี๋ยวเผื่อลูกหลานเรามายามนะคะ เดี๋ยวจะได้มาขุดออกอีกค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นหัวส่ำใดแล้ว ฟางก็ยังบ่ทันได้ขุดเบิ่งเลยนะคะ นี่เลยก็ยาวไป ก็เสร็จโซนบ้านสวนฟางก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ ตรงไอ้ข้ามอันนี้ก็จะเป็นป่ายูคานะคะ ต้นยูคาที่เพิ่งตัดขายไป ตอนนี้ก็เริ่มแตกมาฮกเหมือนเดิมค่ะ กิ่งมันเยอะนะคะ นี่เลย ไปค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการกลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกัน ไปค่ะ ไป ไป เอ้า ฟางผ่านได้จังได มันคือมองบ่เห็นอยู่ใต้ๆ นี่ค่ะ แก่แล้ว โอ้ หนอนมันชอบกินตรงอันเนี้ยค่ะ ต้องเอาน้ำส้มสายชูมาขีดแล้ว ไว้ <laughs> ดึงแฮงเกินไปอีกแล้ว ต้องผู้เบามือบ่เป็นเหรอ ต้องว่ามันฟางเก็บหมดแล้ว ต้องผ่านสายตาฟางได้จังใด ปึ๊บ ไปค่ะ มันจะหมดอีหลีอีหลอแล้ว พวกผู้อื่น เอาไว้มื้ออื่นค่อยเก็บอีกค่ะ กินบ่บาดบ่ไหวแล้วค่ะ หลายโพดก็กินบ่ไหว นี่แหละค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พาพี่ๆมาอัปเดตสวน บ้านสวนของฟางว่าตอนนี้ฟางมีหยังซะแน่เนาะค่ะ อัปเดตบ้านสวนของฟางตอนนี้มีหยังซะแน่ แล้วก็พาเก็บถั่วฝักยาวนี่เลยค่ะ เต็มตะกร้าน้อยของฟางนี่แหละค่ะ จากที่พาเก็บถั่วไปแล้วนะคะ ฟางก็จะพาเบิ่งอีกทางหนึ่งค่ะ นี่เลยอีกฝั่งหนึ่ง ย่างไปค่ะ ย่างไป ย่างไปว่ามีหยังให้เบิ่งบ่ มีอันนี้ค่ะ มีอันนี้ให้เบิ่ง <laughs> กล้วยหอมเขียวค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่บักคักเลยเด้อค่ะ แก่แล้วล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่มันสุกคาเคียเนาะค่ะ เราเลยบ่ตัด เราเลยจะเอาไว้แบบนี้ ความเป็นจริงต้องตัดไปบ่มได้แล้วค่ะ แต่เราว่ารู้สึกว่าถ้ามันสุกคาเคียมันจะแซ่บกว่าที่จะเอาไปบ่มนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย กล้วยหอมเขียวค่ะ สุกแล้วก็บ่เป็นสีเหลืองค่ะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะ ไปนู่นก็เป็นต้นบักม่วงค่ะ ไปนู่นต้นบักม่วง มาแค่นี้ ลงสาเฮาก็บ่ปล่อยให้สาเฮาว่างนะคะ ถึงจะเอาปลาออกแล้ว ฟางก็บ่ได้เอาปลามาลงอีก ฟางมีความรู้สึกว่า ถึงฟางจะปล่อยปลาเลี้ยงปลา ฟางก็บ่ได้กินอยู่ดีค่ะ ปลาฟางเสีย คนลัก <laughs> ฟางก็เลยบ่ซื้อมาเลี้ยงล่ะค่ะ เปลืองเทิงค่าซื้อแล้วก็เปลืองเทิงอาหารที่เลี้ยงด้วย กับตัวเองก็บ่ได้กินอะไรมากมาย ก็เลยเอากระจับปล่อยค่ะ เห็นบ่คะ อุ้ย มันแสง ไปกระจับค่ะ <laughs> บ่เห็นนะคะ เห็นบ่คะ กระจับม่วงหวานเนาะค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือจะยากตอนช่วงลงเก็บอยู่ล่ะค่ะ <laughs> แล้วค่อยแก้ปัญหากันไปทีละอย่างเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปอีหลีแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ